เอาจริงๆผมก็ไม่ได้พูดนะว่าเป็นใครตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วมีแต่ชาวเน็ตทั้งนั้นเลยนะพูด
เออ
เออแต่ถ้าเกิดแบบเออเขาออกมาพูดเองว่าเป็นเขายอมรับเรื่องนั้นก็ ก็โอเคที่ยอมรับที่ยอมรับเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเราก็อยาก แอบ แอบบอกแล้วกันเนาะแอบบอกเป็นกลางๆเป็นมารยาททางสังคมแล้วกันว่า
อ่า
เห็นเห็นเห็นเขาพูดว่า ทำไมไม่ยกหูโทรเคลียร์
อืม
มารยาททางสังคม สมมุติว่า มีคนขายหมูกรอบแล้วไม่อร่อย
อืม
เราควรจะโทรไปบอกเขาว่าเฮ้ยมันอร่อยเว้ยของอาร์ตมันอร่อยนะ ไม่ใช่รอให้เขามาโทรมาถามว่าเฮ้ยหมูกรอบอาร์ตอร่อยปะวะ
อืม
มันเป็นการแก้ตัวให้เขาในถ้าเกิดเราเราเราคิดว่าอะไรไม่ มันพูดในสิ่งที่ ไม่รู้จริง
ค่ะ
ไม่รู้จริงอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยครีมดรจิวดีไหมอะไรอย่างเงี้ยดีนะอะไรอย่างเงี้ยเออตอนเนี้ย
เออได้ยินได้ยินนะ
เออ
สองสองตัวแล้วนะสองตัวแล้วเออเออ
ตอนเนี้ย เออ ตอนนี้ถ้าสามหลอดมัน สี่พัน กว่าตอนนี้สามหลอดเหลือเก้าร้อยเก้าสิบนะอะไรอย่างเงี้ยเออดีนะอย่างงี้ดีเอออย่างงี้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ควรจะบอกแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมูกรอบสั่งได้
เออ เอออ่ะ ยังไม่เข้าช่วงท้องแป๊บนึงเออเอาไปเออเออ อ่า
add ไลน์คุณชายหมูกรอบอะไรอย่างเงี้ยเพจปลอมระวังเพจปลอมนะอย่างเงี้ย
เออ เออ
ถ้าเกิดไม่มีใครบอกเลยอ่ะ
เออ
มันก็จะกลายเป็นว่าคนในเพจปลอมเออที่ไปติดตามเพจปลอมโดนหลอกแต่มีเพจจริงเพจเดียวคือ
เออ
สองจุดหนึ่ง แสนคนนะมันควรจะเป็นแบบนี้
เออ เออ
เออมันไม่ควรจะแบบรอเฮ้ยโทรมามันมีเพจปลอมหรือเปล่าไม่ควร
อ่า
อันนี้คือมารยาททางสังคมเฉยๆ
แล้ว เรื่องเรื่องสิบกว่าปีที่พี่อาร์ตเจอนี่คือเป็นเรื่องนี้ไหมเรื่องสัญญากับช่องสามไหมฮะ
ไม่ใช่ครับต้องบอกอย่างนี้ทางสัญญาชาวเน็ตต่างๆที่เอ่อที่ที่โยงไปหาอ่ะผมพูดในรายการหนึ่งว่ารายการพี่วูดดี้แล้วกันผมพูดออกชื่อหน่อยว่าเป็นที่ทำงานที่ทำงานเก่า
อืม เออ
ผมเลี่ยงคำว่าช่องสามเพราะผมยังเคารพ
อืม
และรักช่องสามอยู่ผมยังพูดตลอดว่า ไม่มีช่องสามไม่มีอาร์ตพศุตม์
อ่า
ไม่มีพี่กอบสุขไม่มีอาร์ตพศุตม์
ฮะ
ผมก็ยังรักและเคารพผู้ใหญ่ช่องสามอยู่อย่าเข้าใจผิดอย่าว่าเขาเขาอาจจะผู้ใหญ่อาจจะรับสารมาจาก
อืม
พนักงานบางคนหรือหรือศิลปินบางคนแค่นั้น ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่มีสมรรถภาพทางการแสดงที่พอจะรับงานณตรงนั้นได้
ฮะ
และวันที่ผมออกผมก็บอกว่า ผมขอออกมาหาประสบการณ์ข้างนอก
อืม
ณทุกวันนี้ผมออกมา ห้าปี
ค่ะ
ผมว่าผมพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะว่าเด็กที่มาจากช่องสามไม่เคยโดนว่าเรื่องการทำงาน
อืม
ไม่เคยโดนว่าเรื่องการมาสาย
อืม
ผมออกมาจากช่องสามผมได้รางวัลโทรทัศน์ทองคำหนึ่งรางวัลดาราสนับสนุนชายจากเรื่องเนื้อใน
อืม
ของพี่ชอต อันนี้ผมทำให้เห็นแล้วว่า คนที่มาจากช่องสาม อย่างอาร์ตพศุตม์ไม่เคยทำความเสียหายให้กับช่องแล้วผมก็ยังรอวันที่ช่องสามเรียกผมกลับไปทำงานแล้วผมออกมาหาประสบการณ์ให้แล้ว
อืมแล้วเรื่องที่พี่ก้องเขาพูดนะฮะเอาใช้คำว่าสารภาพไปที่พี่ก้องเขาบอกว่าเขาเคยพูดถึงประเด็นพี่อาร์ตเรื่องนี้เรื่องเดียวเรื่องสัญญาว่ายังไม่หมดมันไปเล่นได้เหรอ
ครับ อือฮึ ครับ ครับ
เรื่องนี้มันคาใจเราไหมฮะ
ไม่ไม่คาใจก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราฟังถ้าการเป็นเพื่อนกัน ยกหูโทร
อืม
หรือณตอนนั้น ไม่ได้เห็นแล้วว่าเราเป็นเพื่อนก็เลยไม่ได้โทรหา
อือฮึ
มันต้องมันต้องคิดทั้งสองแง่
อืม
มันต้องคิดทั้งสองแง่นะ
ค่ะ
ไอ้ต้องบอกคิดทั้งสองแง่ทำไมถึงไม่โทรหาเอ๊ะหรือได้ยินมาเอ้าบอกเป็นเพื่อนกันเอ๊ะแล้วทำไมไม่โทรแต่เรื่องทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกงี้ครับ
อา
เอออยากจะพูดให้คนที่พูดถึงผมละกันผมก็ไม่บอกว่าเป็นใครนะผมบอกว่าไม่ได้เป็นใครนะผมให้อภัย คือคือตอนนี้ สวดมนต์ภาวนาแล้วอะให้อภัยแต่แค่ อยากบอกให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาร์ตพศุตม์เขาไม่ได้เซ่อไม่ได้ซ่าไม่ได้โง่ในสิ่งที่คุณพูดถึงเราและเราไม่ได้ยินผมเก็บเรื่องนี้มาไม่ได้อยากทำร้ายใคร ไม่ได้อยากทำร้ายทั้งเพื่อน
อืม
หรือใครทั้งนั้นที่พูดถึงผมไม่ได้อยากทำร้ายแต่อยากให้รู้ว่า ปากที่เราพูดออกไปมันเป็นนาย
อืม
เมื่อคนคนพูดไม่จำหรอก
ค่ะ
คนพูดไม่จำหรอกว่าพูดอะไรไปบ้างเขาอาจจะจำได้แค่นั้นก็ได้ แต่ในสิ่งที่เขาพูด คนฟังมันจำ
อืม
แล้วมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สาม
ค่ะ
มันมีสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
เขาไปนัดกันพูดมาหรอ
เออ
นั่นคือสิ่งที่สิ่งที่สิ่งที่อยากจะบอก
เออ
คนที่พูดถึงผม
ค่ะ
ผมก็ยังไม่ได้บอกนะว่าเป็นใครผมก็ยังไม่ได้บอกนะแต่
ว่าเป็นใคร แต่เมื่อกี้ อืม
แต่ให้อภัยให้อภัยแล้วก็
อืม
อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีก
แต่เมื่อกี้ในรายการเหมือนตอนประโยคแรกที่อาร์ตพูดมันเหมือนก็คือว่าก็พอพี่ก้องออกมาพูดว่าอาจจะเป็นตัวเองพี่อาร์ตก็บอกอ่ะก็
จ้ะ
อ่ะก็เขายอมรับแล้วเป็นเขา
ก็ก็คงเป็นเขาอย่างเงี้ยก็ยอมรับแล้ว
ก็ก็อย่างที่บอกว่าอย่างที่บอกว่าเอ๊ะ เคยกินหมูกรอบยัง
อืม
ยัง แต่ถ้าเคยกินแล้วเขาก็จะบอกว่าเคยกินแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหมูกรอบอาร์ตพศุตม์เปล่านะ
อืม อ่า
แต่ถ้าเกิดหมูกรอบหมูกรอบอาร์ตอาร์ตอร่อยเขาก็จะมั่นใจ
ฮะ
มั่นใจว่าว่าแบบดีนึกออกป่ะอันนี้คือคืออย่างที่บอกว่าถ้าเขายอมรับตรงนี้
เออ อืมอืม
ก็ อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกเออก็อย่าไปอย่าฟัง
อืม
ฟังแล้วก็อย่าไป อย่าไป
พูดต่อ
ใส่ใส่สีใส่ไข่
อืมอืม
นึกออกไหมก็ควรก็ควรมีมารยาททางสังคมคือฟังแล้วก็โอเค
เออ ฮะ
ฟังแล้วก็ถ้าเป็นเพื่อนกันถ้ายังคิดว่าเป็นเพื่อนกันอยู่ก็
เออ
ฟังแล้วก็โทรหาสิ
อืม
ไม่ต้องรอปล่อยให้มันผ่านมาแล้วก็เอ๊ะใช่เปล่านะไม่งั้นเรื่องไม่จริงมันจะกลายเป็นเรื่องจริงทันทีสำหรับคนที่ฟัง
ฮะ อืม
ไม่อยากให้เป็นเรื่องเรื่องไม่จริงก็อย่าพูดอย่าพูดต่อหรืออย่าใส่สีใส่ไข่
อันนี้ อันนี้มันมีคนกลางเข้ามาเคลียร์ไหมในเมื่อรู้แล้วว่าคนบุคคลที่หนึ่งบุคคลที่สองคือใครเออ
อืม เขาบอกว่ามีบุคคลที่สาม ที่อาจทำให้เข้าใจผิด
ก็ที่บอก ก็ที่บอกไงครับว่าจริงๆมันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สามตอนนี้บุคคลที่สามเขาก็อย่างที่บอกผมรู้แหละผมว่าหมายถึงใครตอนนี้บุคคลที่สามเขาก็บวชไปแล้ว
อ๋อ
บวชแล้ววันที่บอกว่าตอนนี้เขาก็ รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นเออเขาก็คง คง คงอะไรดีอ่ะ คงเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งเราและเขา อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าใครเป็นเหยื่อหรือไม่เป็นเหยื่อนะ
ค่ะ
ทั้งเขาและเราเออทั้ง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 เขาและเราทั้งเขาและเรานึกออกไหม แต่มันไม่ได้มีแค่บุคคลที่สามหรือสามมันมีสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
ซึ่งมาพูดให้เราฟัง
อืม
แค่นั้นเองแต่ก็ไม่ได้บอกเป็นเขาอยู่ดีนะยังไม่ได้บอกนะ
เออโอเคโอเค
<laughs> โอเคนะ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 
พี่อาร์ตแล้วแล้ววันนี้คืออย่างการให้สัมภาษณ์พี่ก้องวันนั้นคือเขาเรียกเราว่าเป็นเพื่อนแล้วสำหรับพี่อาร์ตอะค่ะพี่ก้องนี่คือตอนนี้วันนี้ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมคะ
จ้ะ ครับ อืมผมเพื่อนผมเยอะนะ
อืม
เพื่อนผมเยอะนะ
หมายถึงมีหลายประเภท
มีหลายประเภท เอ่ออยากไปเที่ยวกับเพื่อนคนนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนคนนี้กินเหล้าแล้วเมาหาเรื่อง ก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยว
อ่า
ก็จะไม่เป็นเพื่อนเที่ยวแต่ถ้าเกิดคนนี้กิน กินเหล้าแล้วสนุกเฮฮาอ่ะคนนี้เป็นเพื่อนเที่ยว
อ่า
อ่ะประมาณนั้น
แล้วพี่ก้องนี่ยังเป็นเพื่อนอยู่ไหมคะ
ก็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 เพื่อนอ่ะก็เพื่อนก็เพื่อนก็เพื่อน
อ่า <laughs> โอเค
เพื่อนประเภทไหนดีคะ
ถามเนาะเพื่อนสีสูง
ฮะ
เป็นเพื่อนประเภทไหนดีคะพี่อาร์ที่บอกว่า
ก็เพื่อนร่วมวงการไงฮะ
อ๋อ
อ่าเพื่อนร่วมวงการไงครับอือ
เออ
ถามนะตอนนี้ที่เกิดเรื่องค่ะเขามีสายตรงหรือว่าอะไรมาเคลียร์ใจกับเราไหม
ไม่โทรหามาสิบสามปีแล้วมั้ง
อืม เพื่อนไม่โทรหากันเลยค่ะสิบสามปี
<laughs> นั่นน่ะสิงงอยู่เหมือนกันว่าไม่อยากโทรหรือยังไงไม่เข้าใจ
เออเออเออ
ครับ
หลังจากนี้สามารถเจอกันได้ไหม
ไม่มีปัญหาครับผมบอกแล้วว่า อโหสิให้คนที่พูดถึงผม
อืม
อโหแต่ อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมแบบนี้กับใครอีกนะ
อืม
มันไม่ดี
อืม
เขาเรียกหน้าต่างมีหูประตูมีปากทุกคนใช่ไหมผมพูดผิดวะเนี่ย
อ่ะ นารามีหูประตูมีช่อง
ถูกไหม เออหน้าต่างมีหูเออสัมผัสสำนวนไหนวะเนี่ย
เออ
<laughs> เอออะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่หลังแล้วก็มีหลังจากที่พี่ก้องให้สัมภาษณ์เนาะเราก็จะมีการ
จ้ะ
โพสต์
โพสต์
อืม
โพสต์อย่าแถ
ก็ไม่หรอกมันเห็นในเห็นในเวลาเวลาใครทำอะไรผิดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ชอบโยนให้
จังหวะพอดีเนาะ
แต่จังหวะมันพอดี
เรา ไม่พอดีอ่านเห็นพอดี
อ๋อ
อ่านเห็นพอดีฮะก็เลยแบบเอ๊ะ
เออ
ปกติชวนไปไหนมาไหนก็แบบ อยากไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยอยากไปออกกำลังกายชวนไปออกกำลังกายไม่ว่างติดงาน
เออ อืม
แต่กินหมูกรอบได้
อ่า
ไม่อ้วนไม่เป็นไรอย่างเงี้ยได้
เออ
ก็คือยืนยันว่าไม่ได้
เออ
นึกออกไหม
แซะใครใช่ไหม
อะไรนะฮะ
ไม่ได้แซะใคร
โพสต์นั้นไม่ได้แซะใครใช่ไหมคะ
ไม่ได้แซะใครจะแซะแซะที่ไหนไม่มี
เออ
ฮะ
จังหวะมันพอดี
ครับ
มีตัว
เฉย
ตั้งแต่ต่างฝ่ายต่างออกมาพูดเนี่ยคือมันนั่นค่อนข้างชัดเจนแล้วแหละแล้วพี่มีคนกลางอะไรเขาเข้ามาคุยหรือเป็นมีผู้ใหญ่เข้ามาแบบเฮ้ย
ครับ
กาวใจไหมคะ
ๆใจ
เออ
ไม่ไม่ไม่มีนะทุกวันนี้ก็
อืม
ไม่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ยุ่งกับใครเท่าไหร่นะ
พี่กอบแล้วคะพี่กอบเองเขาก็สนิททั้งสองฝ่ายเนาะ
เออ
พี่กอบสุขยกไว้บนพานฮะ
เออ
ไม่ยุ่งดราม่าใดๆทั้งสิ้นฮะ
เออ
พี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบจะไม่ยุ่งพี่กอบสุขจะไม่ยุ่ง
เออ
จะไม่ยุ่งเลยว่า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 เขายังไงเป็นอะไรมีแต่ตักเตือนให้เรา ให้เราทำตัวดี
อืม
แล้วอย่าทำตัว ทำตัวให้เหมือนตอนที่เขาสอนได้เล่นอยู่กับเขา
อ่า
แกออกมาจากช่องแกก็ควรทำตัวดีก็ถึงบอกไงว่าผมตอนนี้ผมออกมาฝึกวิทยายุทธละ
อืม
รอวันที่ ช่องเห็นสมรรถภาพ
อืม
การแสดงของผมอยากกลับไปเล่นนะฮะ
ฮะ
อยากกลับไปเล่นแต่ถ้ายังเห็นว่าผมดีไม่พอเดี๋ยวจะทำให้ดีขึ้นไปอีก
อืมแต่หมายความว่าพี่อาร์ตพี่อาร์ตกับทางช่องเองก็คือ
อืม ไม่ได้ผิดใจครับไม่ได้
มันมัน มันมีคอนฟลิกต์อะไรกันไหมฮะ
ไม่ได้ผิดใจแต่แค่วันนั้นเราพูดด้วยความเราพูดด้วยความอัดอั้นของเด็กคนหนึ่ง
อืม
ที่ เราอยาก เราอยากเล่นบทนี้
อืม
แต่มันไม่เคยได้เล่น
เออ
แค่นั้นเองเราก็เลยแบบ เฮ้ยเราว่าเรามีของพอสมควรแค่นั้นเองอย่าอย่าอย่าว่าผู้ใหญ่ยังรักและเคารพเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยฮะแต่ว่าแค่แค่ไม่ได้ไปหา
อ่า
แค่นั้นเองแต่ว่าก็ยังเห็นตลอดเวลาว่าผมจะไม่เคยว่าช่องใดๆทั้งสิ้นวันนั้นแค่พูดพูดที่ออกไปในรายการพูดแค่ว่า อยากให้รู้ว่าคนที่ชื่ออาร์ตพศุตม์ ไม่ได้พูดถึงแล้วอาร์ตจะไม่รู้
อืม
อาร์ตก็มีเพื่อนเยอะ
อืม
ไม่ใช่ไม่มีเพื่อน
อืม
อืมแค่นั้นเอง
พี่อาร์ต ค่ะพี่อาร์ตเรื่องนี้พี่อาร์ตจะให้มันจบยังไงคะ
จบแล้วครับผมบอกแล้วอโหสิกรรมให้อโหสิกรรมให้ทุกอย่างเลยทุกอย่างเลยแต่ว่าอย่ามาอย่าอย่าก่อกรรมกันอีกละกันแค่นั้นเองกับไม่ได้กับผมนะ กับทุกคน กับทุกคนเลยอย่าทำแบบนี้อีก เราก็เห็นแบบ เพื่อนเราละกันยังไปคอมเมนต์คนนั้นคนนี้อย่า อย่าใช้ความสนิทคอมเมนต์ไป อะไรคนอื่นเขา
อืม
นึกออกไหมให้ให้เกียรติเขานิดนึง
อืม
ให้นิดนึงหรือว่าจะเล่นหรือจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นออกสื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
คุ้นๆนะฮะ เหตุการณ์คุ้น
ไม่เราอันนี้เราเราเราเห็นข่าวเราก็เลยเตือนเตือนในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง
ๆอ๋อ อ่า
ในฐานะเพื่อนคนหนึ่ง
เพื่อนร่วมวงการ
เพื่อนร่วมวงการคนหนึ่งแค่นั้นเองครับ